แกเราต้องอุ๊ย
ว้าวคุณแม่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้ว เฮ้ย มึงออกไปก่อนดิ กลับพบกับบิงอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าเราชวนเบฟมาด้วยค่ะ อ่ะเข้ามาได้
เย้
อ่ะเรามากันสองพี่น้องนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยก็คือดูจากสภาพผม
คือแบบผมมันเริ่มขึ้นแล้วแล้วสีเดิมมันก็หลุดแล้วก็ต้องมีการทำสีผมใหม่
ใช่ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราอะทำคลิปทำผมกับเบฟไปค่อนข้างหลายคลิปแล้ว ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาทำผมเหมือนกัน แต่ว่าเราจะมาเปลี่ยนสีผมกัน เพราะว่าตอนนี้คืออย่างถ้าทุกคนดูอะผมบิงก็คือบ่ไหวแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันหลุดแล้ว เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำมาประมาณจะ2
อืม
เดือนแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาซื้อครีมเปลี่ยนสีผมกันนะคะ แล้วก็เอากลับไปทำที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ทุกคนก็จะเห็นสีผมของเราที่ทำเองเนาะว่าออกมาเป็นยังไงบ้าง อยากทำโทนสีไหนนะ
คืออยากทำโทนแบบเทาหม่นหม่นโทน ash เพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้หน้าดูขาวขึ้นแล้วก็แบบเป็นสีที่ดูแพงอะไรเงี้ยเออ
คือจริงๆอะถ้าปกติถ้าเวลาเราเลือกครีมเปลี่ยนสีผมอะเราก็จะชอบใช้เป็นโทน ash เหมือนกันพอบิงรู้สึกว่าโทน ash อะมันเหมือนค่าเม็ดสีส้มอะเนื่องจากว่าปกติอะผมคนเอเชียมันจะชอบเป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นการทำผมสี ash อะมันก็จะช่วยทำให้เหมือนแบบว่าผมเนี่ยไม่ค่อยส้มนะคะ แล้วก็แต่งหน้าง่ายด้วยเหมือนเข้ากับโทนสีผิวอะเนาะซึ่งวันนี้ฉันจะมาแนะนำยี่ห้อหนึ่งให้แกเว้ยก็คือเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเดี๋ยวเราเข้าไปพูดข้างในแล้วกันเนาะว่าพิเศษยังไงเข้าไปเลยว่า
ใช่ใช่ อะไร อืมอืมอืม
อ่ะตอนนี้เราก็มาซื้อกันที่วัตสันนะคะ ทุกคน
ก่อนดูนะคะกดไลค์
อ่ะไปค่ะ อ่ะนี่นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ที่ shelf ของ L'Oreal Paris นะคะ อันนี้จะเป็นอันที่เราสองคนจะกลับไปทำวันนี้คือทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูสีเพราะอะไรรู้ป่ะสีของจริงคือมีหลายโทนสีให้เพื่อนๆเลือกมากๆ
เออเออเออ
เรียกได้ว่าใครชอบทำสีผมเอง แล้วก็ชอบทำโทน ash จะตอบโจทย์มากๆ มันจะเป็นเนื้อครีมนะคะทุกคน ซึ่งเนื้อครีมอะความดีงามคือมันทำแล้วมันก็จะทำให้สีผมของเราติดทนนานกว่านะคะ จริงๆมันจะมีสีมากกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีที่แบบว่ามันแจ่มอะมันดูแบบมันดูน่าทำเพราะเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยดูว้าวอะเลือกไม่ถูกใช่ไหม
เออ เออเลือกตามกล่องมันแบบ
ใช่ เพราะว่าจริงๆอ่ะบางทีมันก็จะมีแบบประกายบลอนด์เขียวบ้างบลอนด์เทาบ้าง
ไม่ค่อยรู้อ่ะ
หรือว่าน้ำตาลหม่นอ่ะซึ่งมันจะเยอะแยะมากนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ก่อนจริงๆเขาจะมีให้สแกนเวลาที่เรามาซื้ออ่ะสามารถสแกนเข้าไปทดลองสีผมก่อนที่เราจะเปลี่ยนได้ เราอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเราอาจจะไม่เข้ากับสีนี้เนาะก็คือลองไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าจริงๆสีมันก็มีค่อนข้างเยอะแยะให้ลองอ่ะสแกนปุ๊บแล้วก็เข้าไปในเว็บ ซึ่งเว็บเขาก็จะมีให้กดทดลองเลย
อืม
เราจะสามารถอัพรูปไปเลยก็ได้ หรือว่าเป็นแบบไลฟ์ก็คือเป็นรูปหน้าเราตอนนี้เลยเฮ้ยมันเนียนอ่ะดูดิ Amazing คืออันนี้คือเราสามารถดูได้ก่อนเลยนะคะว่าผมที่เราทำออกมาเป็นยังไงอย่างอันเนี้ยอุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะอันนี้จะออกเป็นแบบ
เฮ้ยขอลองบ้างได้ป่ะ
สีบรอนซ์ เฮ้ยแป๊บนึงกูก่อน กูเป็นพี่ ปกติชอบทำไม่อ่อนมากหรือชอบทำอ่อน
เออชอบทำสีแนวนี้ไงอ่อนแต่ว่าไม่อ่อนมากต้องมีความเข้มๆนิดนึงให้หน้าดูขาวอะไรเงี้ย
แต่ปกติคือของบิงอ่ะจะเลือกแต่แบบออกหม่นออกเทาออกเขียวเลยเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าผมแบบผมเส้นใหญ่อ่ะถ้าเลือกเป็นโทนเนี้ยมันก็จะทนมากกว่านะคะพวกหม่นๆอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเอาสีอะไร
เขาตัดสินใจแล้วสีนี้ สีนี้จ้า
คือจริงๆอะก็แอบอุ้ยก็ได้อันนี้ก็ได้ อ่ะ
น้องต้องได้เลือกก่อน
งั้นบิงเอาสีนี้นะคะทุกคนสีเบอร์ 7.17 จะเป็นสีบลอนด์อ่อนประกายหม่นเหลือบเขียว
ส่วนของเบมนะคะเอาเป็น 9.11 Silver Ash นะคะสีบลอนด์อ่อนมากประกายหม่นเหลือบหม่น
อันนี้คือสีผมเราได้แล้วแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นมากๆอันนี้แนะนำนะคะสำหรับคนที่ทำสีผมเองหรือว่าทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสีผมจริงๆแนะนำว่าให้ทุกคนใช้แชมพูม่วงซึ่งตอนนี้ของ L'Oreal เขามีตัวนี้ออกมาแล้วคือราคาดีมากปกติแชมพูม่วงก็จะราคาแอบแรงนิดนึงแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นรุ่น Ever Pure Purple Shampoo นะคะข้อดีคือพวกแชมพูม่วงเลยมันจะช่วยในการฆ่าเม็ดสีผมสีส้มมันจะทำให้ผมเราเฟดช้าลงปกติใช้ป่ะไม่ค่อยป่ะ
ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันใช้ของใคร
เออ ใช้ของแก
โอเค <laughs> ก็คือปกติอะเวลาใช้อะพอสมมติเราทำสีผมเสร็จถ้าเราใช้ยาสระผมปกติอะมันก็จะทำให้สีผมเราอะหลุดเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองอะเร็วมากๆนะคะเพราะว่าพวกนั้นมันจะมีสารต่างๆใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยเขาจะไม่มีซัลเฟตนะคะแล้วก็พวกเนี้ยทำมาเพื่อถนอมสีผมโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เหมือนผมสีแอชอะอยู่กับเราได้นานขึ้นแนะนำว่าถ้ามาซื้อครีมเปลี่ยนสีผมไปทำอะให้ซื้ออันนี้คู่ไปด้วยนะคะเขาก็จะมีทั้งเป็นแชมพูแล้วก็เป็น conditioner แบบนี้เป็นคู่กันก็คือถ้าสมมติว่าใครเข้ามาซื้อช่วงนี้จะมีโปรที่วัตสันนะคะก็ถ้าสมมติซื้อไอตัวครีมเปลี่ยนสีผมอันนี้จะอยู่ที่ราคา379
เออ
บาทลดเหลือ299 บาทนะคะซึ่งทุกคนจะมาซื้ออะไรก็ได้ใน3ชิ้นนี้แต่ว่าต้องซื้อ2ชิ้นเช่นจะซื้ออันนี้2อันก็ได้หรือว่าจะซื้อเป็นอันนี้คู่กับแชมพูม่วงหรือจะซื้อแชมพูม่วงคู่กับ conditioner อันนี้ก็ได้นะคะมันก็จะได้เป็นกระเป๋า
Shower bag
อันนี้ซึ่งมี2สีอุ้ยน่ารักดีนะแบบดูเหมาะกับซัมเมอร์ช่วงนี้เนี่ยเฮ้ยดีอะเอาไว้ใส่แบบของเดินทางได้อะแนะนำแชมพูม่วงอะคือบอกตรงนี้นะคะว่าถ้าจะทำสีผมก็ซื้อกลับบ้านไปด้วยเลย
ไม่จะพูดเหรอ
ให้มึงถือ
อ๋อ
ก็นี่นะคะของที่เราได้มาอยู่นี้ทั้งหมดพร้อมแล้วก็กลับไปทำเลยปะไปทำเถอะไป
เออไป
เจอกันที่สตูตอนนี้เราก็กลับมาแล้วเราก็จะมาทำเลยปะอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูก่อนอันเนี้ยปกตินะคะเวลาทำสีผมทุกครั้งอะร้านทำผมเขาก็บอกมาไม่จำเป็นที่จะต้องสระผมก่อนทำนะคือเราให้ผมมีแบบน้ำมันนิดนึงได้อาจจะสระเมื่อคืนหรือว่าสระตอนเช้าแล้วทำตอนเย็นแบบนี้ได้แต่ว่าไม่ควรที่จะแบบสระผมเสร็จหมาดๆแล้วมาทำเลยต้องให้แบบผมแห้งนิดนึงในกล่องนี้นะคะเขาก็จะมีอันแรกเฮ้ยคือมันเลิศมากตัวนี้จะเป็นเซรั่มป้องกันเส้นผมก่อนทำสีเฮ้ยเลิศว่ะปกติไม่มีเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็มี2อันนี้นะคะอันซ้ายจะเป็นตัวครีมเปลี่ยนสีผมสูตรปกป้องเส้นผมแล้วก็อันขวาจะเป็น
เลยจ้า ทำเลย อืม
developer นะคะซึ่งอันนี้มันจะมีตัวที่เป็นหวีอันนี้มาให้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายถ้าเป็นปกติเราจะต้องไปผสมกันแล้วเราก็ใช้มือกวนใช่ปะเอาในชามแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น The Balm นะคะอันนี้จะเป็น balm บำรุงเส้นผมหลังทำสีอันนี้คือถือว่าอุปกรณ์มาให้แบบครบครันปะ
เออเออเออ เออให้เยอะด้วยเนาะ
เลยให้เยอะมาก
ไม่ได้ให้เป็นซองนะให้เป็นขวด
มาพร้อมกับถุงมือนะคะทุกคนพร้อมละพร้อมละ Step 1เริ่มค่ะ นี่นะคะเราจะใช้อันเนี้ยที่เป็นตัวแรกที่เขาให้ลงก่อนเน้นตรงปลายผม นี่นะคะเราก็เปลี่ยนเป็นหัวอย่างนี้เพราะว่ามันจะทำง่ายขึ้นไป จริงๆ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้ผมสั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หวีนะบิงรู้สึกว่าใช้หวีอาจจะเหมาะกับคนแบบผมยาวประมาณเบฟอะ
แล้วก็บางทีแบบเหมือนถ้าสมมติว่าสระผมก่อนแล้วทำอ่ะมันจะทำให้แบบติดโคนสีอ่อนกว่าเหมือนมันจะไม่มีแบบน้ำมันมาชโลมตรงเส้นโคนผมเว้ยผมที่สระก็คือให้ใช้แค่แชมพูห้ามใช้พวกครีมนวดแล้วก็พวกน้ำมันอะไรเลยเว้ยจะทำให้ผมแบบติดดี แกเราต้องวิ่ง
ว้าวคุณแม่ ของบิงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเราทั่วหมดแล้วเราก็นวดเอาอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าซึมไปที่โคน ตอนนี้เป็นเวลา 3:30 ของบิงเสร็จแล้ว ของบิงจะทิ้งไว้ประมาณ 4 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะไปล้างนะคะ ครึ่งชั่วโมง ของเบฟผมยาวมากและหนามากด้วยนะคะ อาจจะต้องใช้เยอะหน่อย
그대 지금 내 가슴에 들어와 사랑을 말하고 있죠.
โตแล้วคนหาผัวคนหาผัว
꿈이 아니기를.
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ทิ้งไว้จนครบ 30 นาทีแล้วต่อไปเราจะไปสระผมกัน อย่างที่เราแนะนำไปเลย item ที่แบบอยากให้ทุกคนซื้อมาติดอีกอย่างหนึ่งที่มาซื้อมาคู่กันเลยนะคะ ก็คือแชมพูม่วงเพราะว่าแชมพูม่วงอันเนี้ยคือจะพูดจริงๆเพราะปกติในท้องตลาดมันจะราคาแรงมากๆแต่อันเนี้ยราคามันลดแล้วเหลือ
อืม
249 บาทเท่านั้นซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ อันเนี้ยแนะนำว่าให้สระตามหลังจากแบบล้างอันเนี้ยน้ำแรกก็คือสระใช้แชมพูสระไปเลย แล้วก็ตามด้วยบาล์มของเขา
20 minutes later.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผมของเราสองคนสำหรับการเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองวันนี้ ซึ่งของบิงอะเอาอย่างที่ออกมานะคือตอนแรกถ้าทุกคนเห็น before มันจะมีความติดส้มมากเนื่องจากว่าผมเรามันก็ fade ไปแล้วเนาะเพราะผ่านมาค่อนข้างหลายเดือนแล้วซึ่งมันก็จะส้มไปตามกาลเวลานะแต่พอเราลงสีอันนี้ไปอะสิ่งที่แบบเคยทำเสร็จแล้วรู้สึกได้เลยคือมันเป็นสีที่ทำให้หน้าตาดูสุขภาพดี
อืม
อันนี้ในที่ร่มมันก็จะมีความเข้มนิดนึงหลังจากที่เราทำออกมาแล้วคือผมนิ่มมากด้วย
ส่วนของเบฟนะคะเบฟก็ใช้สี .11 Silver Ash นะคะ ก็จะเป็นสีบอลอ่อนมากประกายหม่นเหลือบหม่นนะคะ ก็จะเป็นสีที่แบบเฉดมันจะอ่อนกว่าของบิงนิดหน่อยนะ
ใช่
แต่ว่าเราคิดว่ามันเหมาะกับตัวเรามาก
ถ้าเทียบของเบฟคือของเบฟอะ
เหมือนมันจะดูเป็นสาวหวาน
ใช่เทียบกันอะของบิงจะมีความเข้มกว่าของเบฟมันจะมีความอ่อนกว่านะคะทุกคนแต่ว่าทั้งสองอันอย่างของเบฟมันจะเป็นน้ำตาลที่มันก็ยังดูมีความแบบเหลือบๆอะอย่าลืมไปตำเพราะว่าตอนนี้เขามีโปรอยู่ที่วัตสันอย่างที่เราบอกไปเลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นทิ้งทวนโปรโมชั่นให้อีกทีนึงนะคะซึ่งโปรโมชั่นถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะคะใครกำลังหาเปลี่ยนลุคหาทำอยู่ก็ไปตำนะคะ L'Oreal Paris Excellence ตัวนี้นะคะเพราะว่าเขามีเฉดสีให้เลือกหลากหลายมากแล้วก็ตอบโจทย์ด้วยอีกอย่างหนึ่งคือใช้แล้วผมไม่เสียเพราะเขามีบำรุงอย่างดีอย่างเนี้ยทำเสร็จแล้วนิ่มวะ
คือแล้วอันตัวบำรุงของเขาว่าเก็บไปใช้ต่อได้ด้วยนะคือเขาให้มาเยอะมาก
ใช่ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับ2ส
พี่น้อง
ี คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ไลค์ แชร์
ถามก่อนคนดูชอบผมสีไหนสีเข้มกด 1สีอ่อน
โหวต กด2